คุณดูภาพสิ
ขออนุญาตเบลอภาพนะฮะ
อืมมันสยองจริงๆนะคะแต่จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนงานกำลังบดหินอยู่แล้วผู้เสียชีวิตเกิดเสียหลักลื่นล้มตกลงไปในเครื่องโม่หินดังกล่าว
เส้นดังดิ พี่เน่ ทำดิ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ถูกเครื่องโม่หินบดร่างเลยค่ะ
ทำจมูกดิ พี่เน่ ทำจมูกงี้ดิ
จนเขาเสียชีวิตอ่ะหลังนำร่างขึ้นมาได้ก็นำศพส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลควนกาหลงนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
เร็วเร็วเร็ว ทำจมูกให้พ่อดูดิ
เช่นเดียวกันกับอีกกรณีหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
พี่เน่ ทำอะไรทำจมูก
ช่วยเหลือเพื่อนำมือข้างซ้ายของนางจันเพ็ญคำแลอายุ เธอคนนี้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตแคบหมูนะคะในพื้นที่บ้านต้นแก้วตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
<laughs> ฮะ
ช่วยเหลือมือออกมาจากเครื่องโม่ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาช่วยเหลือค่ะคือเอามือของเธอเนี่ยออกมาจากเครื่องโม่แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกเครื่องโม่หนังหมูนะ
ขี้ดื้อคัก ว่าท่านกินข้าวอยู่พี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับผม
บดเข้าที่บริเวณมือด้านซ้าย
สวัสดีพี่ๆน้องๆที่เขามาติดตามช่องน้องเนเน่กับแม่แพรว่าครับผม
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ ใช้ใช้เวลาค่ะแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างระมัดระวังเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวมือของเธอจะเจ็บหนักไปมากกว่านี้นะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเดี๋ยวปิด ทีวีแป๊บนึงครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องเนเน่และคอยติดตามพัฒนาการของน้องเนเน่ครับผม ตอนนี้เนเน่ก็ได้อายุกะเก้าขวบกว่าแล้วครับผมอืมเก้าขวบแล้วโอ้ยบ่แม่นเก้าขวบเก้าเดือนครับผมเว้าผิดเนาะ กำลัง ซนกำลังรื้อของเก่งเลยอืม กำลังซนกำลัง จดจำ จดจำเฮา สั่งเอียงกะเริ่มสิฮู้เรื่องขึ้นนี่นี่ทำจมูกดิ ทำจมูกดิที่พ่อที่พ่อสอน นี่ นี่ทำจมูก <laughs> ไม่ทำ ไม่ทำเหรอลูกโอ้มันไม่สวยมันไม่สวยทุจ้าทุจ้าทุจ้าเนี่ยทุจ้าค่ะทุจ้าทุจ้า ทุจ้า เล่นอะไร เดี๋ยวก็ฟาดหัวหรอก อืม เร็วๆทำจมูกให้พ่อดูดิ <laughs> เอ้ยเก่งจังเลย ทำจมูกก่อนทำจมูกก่อนทำจมูกทำจมูกก่อน ทำจมูกก่อนเร็ว ทำจมูกก่อนเร็ว นาน แม่มาแล้ว
แม่อาบน้ำก่อนจะได้ไป
ป้อนข้าวนี่นี่ก่อนไหมไปเลยก่อนเฮ้ยพัดลม
ตอนนู่นเลย
เออป้อนนนก็ไปอาบน้ำให้ลูก หรือจะ
ก็มันจะได้กลับมา บ่ายก็ได้กลับมา
เออ เออ ใช่
มันแม่ไม่สบายตัวแม่ก็เลยไม่อยาก
อืม
นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ไปไปถ้างั้นไปอาบน้ำอาบน้ำให้เน่ก่อนดีกว่า ไป เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวบ้านสวน ที่สวนไป เร็วๆพี่เน่ไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวแพ่ว่าเตรียมตัวไปสวนก่อนเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้รดหยังก่อน
มื่อนี้พ่อเปิดน้ำไปซุ่มๆเลยเด้อ
อืมอืมลูกใดอยู่บ่ค่อยหายบ่ได้
เอา
มื้อนั้น มันต้องหายน้ำ
ก็ให้คือลุงแดงให้หั่นเลย
เอาจับบักตัวก็ยังหายบ่ได้บักตัวสูบให้ลูกมันเลยสูบยากเลย นิดหน่อยนะเออไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ